เลย ไปหัวเลย
โอ๊ย <laughs> แขนโดนไม้เจ็บ สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรือรบของประเทศไทยกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะน้องเตงก็ได้เห็นเรือรบจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมานำเสนอให้กับทุกคนดูค่ะ ซึ่งมีหลายๆคนถามว่าน้องตุ๊กตาได้เห็นเรือรบเรือหลวงของประเทศไทยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มันใหญ่มากค่ะ เฮือลำบักใหญ่ๆ เฮือลำใหญ่แฮง โอ้ย ตกใจ คือเรือลำใหญ่มากๆ แล้วที่หนูเห็นนะคะ เป็นเรือรบที่ลำใหญ่มากๆ และที่สำคัญนะคะทุกคน หนูอะยังได้ไปเดินดู แล้วก็ยังได้ไปเห็นเรือที่แบบจัดเป็นเรือเล็กๆนะคะทุกคน ได้จัดไว้เตรียมไว้ที่แบบว่าให้คนได้แบบไปเดินดูด้วยค่ะ คือหนูไปวันนั้นน่ะ มันติดกับทะเลใช่ไหมคะ หนูก็เลยแบบไปเห็นแล้วจังหวะมันได้เลยค่ะ ไปเห็นเรือรบของประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็มี FC นะคะ ท่านหนึ่งที่ได้ส่งวิดีโอที่เป็นรูปเรือมา ซึ่งเรือนั้นน่ะ หนูก็เคยเห็นแต่ในรูปในที่เป็นเรือเล็กๆที่จัดอยู่ในกล่องที่จัดอยู่ในที่แบบ ที่เขาจัดไว้ให้คนดูอะค่ะ ตอนที่หนูไปเดินดูในทะเลในวันนั้นนะคะ หนูได้เห็นเรือที่แบบเป็นเรือรบ เรือแบบทหาร เรืออะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะทุกคน ใช่ แล้วเรือมีพื้นที่ที่กว้างมาก ซึ่งหนูอะไม่เคยเห็นแบบเข้าใกล้มากๆ จนหนูมาเจอวิดีโอเนี้ยที่แบบมี FC ส่งมาให้ดูว่าเป็นวิดีโอที่แบบอยู่บนเรือแล้วอยู่ใกล้กับเรืออีก คือมันใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วคือหนูไม่รู้ว่ามันสามารถบรรจุได้กี่คนในบนเรือนั้นนะคะ มันก็แล้วแต่ขนาดเรือด้วยแหละ แต่เรือที่ FC ได้ส่งมาให้หนูดูนะคะ มีชื่อเรือว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือเนี้ยหนูได้ยินอยู่ตอนที่หนูนั้นเคยทำคลิปรีแอคชั่นเกี่ยวกับเรือรบของประเทศไทย แต่หนูก็ไม่คิดนะคะว่าวันหนึ่งหนูจะได้มาเห็นจริงๆ แล้วก็มี FC ที่แบบว่าเห็นว่าหนูอยากเห็นก็เลยส่งมาให้ดู แล้วหนูก็ได้เห็นเต็มๆ แล้วหนูอะชอบมาก คือหนูได้เห็นเรือรบแล้วก็เครื่องบินรบของประเทศไทยที่ได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ในตอนนั้น หนูเคยเห็นตอนที่ว่าจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ในจังหวัดปทุมธานี หนูได้เห็นจริงๆค่ะ แล้วเป็นเรือรบ เป็นเครื่องบินที่แบบใช้ในการรบ แล้วก็เห็นเรือรบ แต่เรือรบนี่คือแบบไม่ได้เห็นแบบจริงๆจังๆ แบบเข้าใกล้มากๆ แต่ที่เห็นชัดๆมากๆ ก็คือน่าจะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการรบในสมัยก่อน หรือว่าใน ณ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ที่หนูไปอ่ะคือก็ประเทศไทยก็จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ หนูชอบประเทศไทยอย่างหนึ่งนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่าเวลามีอะไรก็ตามเขาจะชอบเอามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่หรือว่า คนรุ่นใหม่อะค่ะหรือว่าไม่ได้เจาะจงว่าเฮ้ยต้องเป็นคนไทยเท่านั้นนะที่แบบว่าจะต้องไปดูพิพิธภัณฑ์ของคนไทยได้ ต้องเป็นคนอเมริกานะ ต้องเป็นคน ประเทศนั้นประเทศนี้นะถึงจะสามารถเข้าไปไม่ได้จำกัดเลยคือทุกคนก็สามารถคือทุกๆประเทศสามารถเข้าดูได้ แต่ว่าบางสถานที่อะ ถ้าเป็นต่างชาติก็จะต้องได้เสียเรื่องของเสียมันนี่เข้า แต่ถ้าเป็นคนไทยนี่คือเราแค่มีบัตรประชาชนก็สามารถเข้าได้แล้ว คือบางที่นะคะ เวลาที่เราไปวัดนะคะ ถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ก็จะมีต้องเสียมันนี่ก่อนบางที่นะคะมันเป็นตรงที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอย่างเงี้ย แต่หนูไม่แน่ใจว่าพิพิธภัณฑ์นะต้องได้เสียไหม แต่หนูคิดว่าน่าจะไม่ได้เสียมั้งพิพิธภัณฑ์เนาะ มันน่าจะไม่ใช่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เขาน่าจะไม่ได้เก็บ แต่ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์นะหนูไม่รู้ เพราะว่าที่หนูเคยเข้ามันก็ไม่เคยเสียตังค์มาสักครั้งหนึ่ง แล้วที่หนูเข้าส่วนมากที่หนูไปเรียนรู้จริงๆอ่ะ หนูได้ไปเรียนรู้จากการได้ไปทัศนศึกษา แล้วหนูก็ได้ไปเรียนรู้ คือเอาจริงๆนะคะ ว่าการได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่เป็นอะไรที่เปิดกว้างโลกใหม่มากๆ เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่เคยได้ไปอะค่ะ คือเวลาที่หนูเดินเข้าไปดูอะไรต่างๆ มันจะมีรายละเอียดเรื่องของเรือต่างๆ รายละเอียดเรื่องของประวัติความเป็นมานั่นนู่นนี่อย่างชัดเจน เวลาที่เราไปอ่านนะเราสามารถฝึกภาษาไทยไปในตัวและภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะสองภาษานี้จะควบคู่กันนะคะ หนูชอบไปดูเกี่ยวกับเรื่องของสมัยโบราณ สมัยก่อน ประวัติความเป็นมาของประเทศไทยหรือสมัยก่อน คือการที่ได้เข้าไปดูมันถือว่าเป็นการที่ได้เรียนรู้ถึงพื้นฐานของคนสมัยก่อนของประเทศไทยนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วอ่ะหนูชอบไปดูอะไรแบบนั้นมากกว่า แล้วเวลาที่หนูได้เข้าไปถ่ายคลิป บางอย่างได้นำเสนอมาให้ทุกคนดู หนูก็เห็นว่าดี แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามก็คือห้ามไลฟ์สดค่ะ ห้ามไลฟ์สด ห้ามไลฟ์สดแต่ว่าสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้แล้วนำไปโพสต์ลงทีหลังได้ แต่คือสิ่งที่ห้ามคือห้ามไลฟ์สด ส่วนมากเวลาที่เป็นพิพิธภัณฑ์หรือสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะห้ามไลฟ์สดจริงๆนะคะ อันนี้ก็ห้ามเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรหรือเป็นข้ออะไรคือห้าม คือมันน่าก็จะเป็นข้อห้ามนั่นแหละ แต่คือที่แน่ๆคือก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แล้วเอาไปลงย้อนหลังได้ คือไม่ได้แบบไลฟ์สดลงในตอนนั้นเลยทันทีค่ะ เพราะการไลฟ์สดมันเหมือนแบบรู้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ มันคิดว่ามันก็เลยน่าจะไม่โอเคสำหรับตอนนั้น รู้ไหมคะว่าทุกคนรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับพวกเรื่องของการรบ ในแบบพวกของเครื่องบินรบอุปกรณ์ในการรบสมัยก่อน เพราะหนูแบบไม่รู้อะหนูรู้สึกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมั้ง ซึ่งหนูมีความสนใจที่จะชอบเรื่องของพวกสมัยก่อนมาก มากกว่าถามว่าเรื่องปัจจุบันชอบไหมก็เรียนรู้ไปได้อะทุกคนแต่มันไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้น แต่ว่าสามารถหนูเรียนรู้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบใน ณ ปัจจุบัน ในเรื่องของแบบสิ่งใหม่ๆที่สร้างขึ้นมา มันก็ดีแหละ เราสามารถเรียนรู้และหาตังค์จากมันได้ สมัยก่อนหนูชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบดั้งเดิมดีค่ะ แล้วหนูอะชอบประเทศไทยตรงที่ว่า คือประเทศไทยอะเวลาที่มีอะไรที่เป็นของเก่าของแก่ของสมัยก่อน คือบางสิ่งบางอย่างอะคนเราลืมไปหมดละ แต่ประเทศไทยอะยังเก็บไว้และนำมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าไปเรียนรู้และเข้าไปศึกษา และเป็นสิ่งนี้แหละที่หนูชอบมากๆค่ะ คือบางคนอาจจะมองข้ามมันไปว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนมองข้ามมันไปอะมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราต้องเรียนรู้มันค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบเรียนรู้พวกอะไรเก่าๆแก่ๆพวกนี้มาก แล้วคือหนูชอบตรงที่ว่า เวลาที่ไปไหนมาไหนอะสังเกตดูนะคะ ประเทศไทยมีพิพิธภัณฑ์ที่เยอะมาก จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แบบให้เด็กๆไปทัศนศึกษาได้เรียนรู้นอกสถานที่ และส่วนมากพิพิธภัณฑ์น่ะไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในสมัยก่อน หรือสมัยใหม่ที่ได้สร้างขึ้นมานะคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่อะส่วนมากจะเน้นเรื่องของแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน ณ ปัจจุบันมากกว่า เรื่องของอดีตนี่น้อยมากที่แบบว่าคนจะแบบที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะ อันนี้ก็เท่าที่แบบว่าเท่าที่เห็นมา แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับตัวหนูแล้วอะหนูชอบ แล้วก็หนูได้เห็นเรือรบของประเทศไทย แล้วแบบเห็น FC คนไทยที่แบบเห็นว่าน้องตุ๊กตามีความสนใจ แล้วก็ส่งมาให้ดู หนูเองก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็หนูก็พยายามเข้าไปศึกษานะคะ แบบเข้าไปดูใน YouTube ซึ่งบางเรื่องอะมันเป็นเรื่องของแบบสมัยก่อน เวลาหนูเข้าไปดูใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่ FC ส่งมาปุ๊บ หนูก็เข้าไปเสิร์ชดูแล้วแหละว่า เอ๊ะ เรือรบในสมัยก่อนเขาใช้ในการรบยังไง หนูก็เข้าไปดูใน YouTube ตอนนั้นหนูดูแล้วก็หลับไปเลยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยแหละ คือหนูอะเวลาดูอะไรอย่างเงี้ย เวลาลงที่นอนปุ๊บอะถ้าหนูไม่นั่งอย่างเงี้ย หนูจะไม่หลับ แต่ถ้าหนูลงที่นอนแล้วหนูนอนดูอย่างเงี้ย หนูจะหลับ หลับไปเลย <laughs> หลับ ตื่นมาอีกทีเขา อ๋อ 1 ทุ่ม โอ้โห นอนตอน 5 โมงเย็นตื่นมา 1 ทุ่ม เกือบ 2 ทุ่ม อย่างเงี้ยค่ะ หนูเข้าไปดูนะคะ หนูก็ฟังเคลิ้มเลย เพราะว่าในสมัยก่อนมีการที่แบบมีเรือรบตุ้ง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 อย่างเงี้ย คือสมัยก่อนเขาก็เล่ามาว่า เออ เคยแบบไปรบที่ประเทศนั้นบ้าง ประเทศนี้บ้างนะคะทุกคน แล้วก็ประเทศลาวไม่มีชายแดนที่ติดกับทะเล <laughs> ไม่มีชายแดนที่ติดกับทะเล ฉะนั้นก็เวลาที่เข้าไปดูเกี่ยวกับพวกเรือก็ไม่ค่อยมีประเทศลาวขึ้นมา แต่ก็จะมีประเทศอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แต่หนูไม่รู้หรอกว่าสมัยก่อนเป็นยังไง แต่ก็ฟังจากเรื่องเล่า คือเราฟังได้ทุกคน คือบางคนอะเอาแบบโอ้ยไปเข้าไปดูในเรื่องของอดีตนะ แล้วก็เอาขุดค้นขึ้นมา แล้วก็เอามาทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่โอเคค่ะ ดูได้ ดูได้ เล่าได้ แต่อย่าแบบเอาไปใส่ใจแล้วแบบเอาให้มาเป็นผลกระทบต่อ ต่อ ณ ปัจจุบันค่ะ ใช่ เวลาที่หนูนะคะ เข้าไปดูแบบเรื่องราวอดีตในการสู้รบอะ คือมันมีหมดแล้วแหละที่แบบว่าเรื่องการตบตีโต้เถียงเรื่องของสมัยก่อนนะทุกคน เวลาที่แบบว่ามีการสู้รบในเรื่องของสงคราม ในพวกที่เป็นเรื่องของการเมืองเนี่ย คือมันก็ดูได้อะ มันเป็นความรู้ได้อะทุกคน แต่ว่ามันคืออดีตไปแล้วอะ คือมันผ่าน ก็คือให้มันจบไปเถอะ เอามาปะปนชีวิตปัจจุบันทำไม เรียนรู้ อยากเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปอย่างเงี้ย หนูจะเป็นคนประมาณนี้มากกว่าค่ะ ใช่ แล้วมันก็เป็นความรู้ที่ดีที่แบบหนูได้เรียนรู้มา แล้วหนูอะ เอาพูดตรงๆ FC ถามว่า ตุ๊กตา ระหว่างเมืองไทยกับเมืองลาว เธอรู้อะไรมากกว่ากัน เธอเพิ่งมาอยู่ไทยประมาณไม่กี่ปีเองนะ แต่ทำไมเธอแบบรู้เรื่องเยอะจัง คือ FC ชอบมองว่าหนูอะรู้เรื่องประเทศไทยเยอะ หนูอะไม่ได้แบบไปสอดรู้สอดเห็นอะไรนะคะ แต่หนูอะคือเรียนรู้จาก คือเรามีโทรศัพท์ เรามีโทรศัพท์ แล้วก็ประเทศไทยที่หนูเรียนรู้มากๆ คือพิพิธภัณฑ์ค่ะ หนูเรียนรู้ได้จากพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทย หนูรู้แบบอดีตอะว่ามันเป็นยังไงอะ ในสู้รบสมัยก่อนอะ สมัยอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย สมัยโกสินทร์อะไรเงี้ย คือหนูรู้ได้แบบ ณ จุดนี้แหละ หนูอะได้เรียนรู้จากคนไทย ได้เรียนรู้จากคนไทยที่แนะนำ ได้เรียนรู้จากอาจารย์ที่บอกสอน แล้วก็ได้ คือคนไทยเวลาที่เรียนบอกสอนนี่บอกสอนแบบทั่วเลย เวลาที่คนไทยสอน เวลาที่อาจารย์สอนนะ ไม่ได้ให้เจาะจงแค่เฉพาะประเทศเดียว ทั่วประเทศที่เราควรที่จะรู้และควรที่จะศึกษาไว้ ศึกษาเรียนรู้ไว้ไม่ผิด ไม่มีปัญหา มันแล้วแต่เราจะไปปรับปรุงนำใช้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะคิดเองนะคะ <laughs> เป็นเรื่องของตัวเราเอง ดีเขาดีเราไม่เหมือนกันค่ะ ทำไปเหอะ ในเมื่อที่ว่าเราคิดว่าดีแล้ว ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น แต่สำหรับบางทีเราทำไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนอื่นมาเบียดเบียน อันนั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เขาก็แค่เป็นเสี้ยวหนึ่งในชีวิต คือเหมือนคนเราอะ หนูแค่เปรียบเทียบตัวเองว่า คือบางทีหนูก็คิดนะว่าหนูแบบ เอ๊ะ จะไปแคร์อะไรคนทั้งโลกได้ขนาดนั้นวะเนี่ย คือหนูอะเปรียบเทียบคนในบนโลกเนี่ยก็เหมือนเส้นผม หนูเหมือนเส้นหนึ่งในบนผมเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็เวลาที่หนูเรียนรู้ในประเทศไทย หนูเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านใน YouTube อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ คือมันไม่ได้ชัวร์หรือการันตีได้ เพราะมันเป็นเรื่องของอดีตที่ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริง อะ อย่างเช่นแบบเคยมีประเด็นกับคำหนึ่งที่ว่าประเทศลาวเคยมาเป็นของประเทศนั้นประเทศนี้มาก่อนอย่างเงี้ย หนูอะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อคนแบบ 100% เลยทีเดียว คือก็ฟังได้ ก็เชื่อได้ แต่ก็แบบไม่ได้เอาแบบมาคิดเวาะแว้งใน ณ ปัจจุบัน ใช่ค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดี หนูชอบเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทย เพราะว่าถ้าพูดตรงๆ หนู ประเทศลาวก็รู้เรื่องเยอะอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าเรียนรู้ประเทศไทยเยอะ น่าจะเยอะกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าอยู่ประเทศไทยแล้ว หนูอยู่ประเทศไทยแล้ว คือด้วยความที่ว่าเวลาที่เราไปอยู่ประเทศนั้นๆน่ะ เราควรศึกษาเกี่ยวกับประเทศนั้นให้มากๆ แต่หนูก็ทำผิดพลาดเยอะนะคะ หนูมาเรียนที่ไทยหนูก็แบบ โอ้ย พูดผิดบ้าง ใช้คำถูกผิดบ้าง ไปพูดผิดบ้าง กิริยามารยาทไม่อะไรบ้างเยอะแยะเลย แต่หนูก็คิดว่าคนเราอะเนาะ แต่ละที่แต่ละการเติบโตของเรามันก็ไม่เหมือนกันเนาะทุกคน นั่นแหละ หนูก็แบบ อ๋อ ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าคือผิดพลาดก็ขอโทษ แล้วก็ไม่ทำแบบ ไม่เอาแบบเก่าละ ไม่เอาแบบเดิมละ อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ ก็ขอบคุณนะคะที่ส่งเรือมาให้ดู หนูชอบมากเลยค่ะ แล้วก็หนูไม่รู้ว่าบรรจุได้กี่คนนะคะ แต่ละเรือ หนูคิดว่ามันแล้วแต่ลำ เรือประเทศไทยเรียกว่าลำใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันลำใหญ่มาก ในการสู้รบของประเทศไทยในสมัยก่อน ซึ่ง ณ ปัจจุบันนี้ก็คือบางทีประเทศไทยอะเป็นประเทศที่ติดกับทะเลใช่ไหมคะ เวลาที่ขนส่งพวกของอะไรอะ คือก็จะส่งของทางบกทางน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบ หนูอยากไปถ่ายแบบขึ้นบนเรือรบจริงๆ สักครั้งหนึ่งในชีวิต หนูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าหนูอยากรู้จริงๆ อันนี้หนูแบบอยากรู้จริงๆ มากๆ ยิ่งแบบ FC ส่งมาให้ดู ยิ่งทำให้หนูอยากรู้อยากเห็นมากกว่าเดิมค่ะ หนูอยากขึ้นไปแบบสัมผัสว่า เฮ้ย บนเรือมันจะเป็นยังไง ในบนทะเลมันจะเป็นยังไง หนูยังไม่เคยนั่งเรือบนทะเลเลยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วหนูก็อยากไปเห็นแบบคนเขาหาปลาบนเรือมันเป็นยังไง หนูอยากเห็นมาก แล้วก็หนูรู้สึกว่าบนเรือ เวลาที่หนูแบบนั่งเรืออะไร หนูเป็นคนที่กลัวมาก เสี่ยงกับอันตรายสุดๆ หนูเป็นคนที่ขี้กลัวพวกเรื่องน้ำ แต่ก็ว่ายน้ำเป็นแหละ แต่ก็กลัวเพราะว่าคลื่นทะเลมันแรง มันไม่เหมือนแบบพวกน้ำแม่น้ำที่มันไม่มีคลื่นแรง เพราะทะเลมันคลื่นแรงใช่ไหมคะ ยิ่งตอนเย็นนี่คลื่นแรง ยิ่งพายุฝนตกนี่ยิ่งคลื่นแรงมากค่ะ แล้วหนูอยากเห็นวิธีการหาปลาแบบไม่ว่าจะเป็นทางเรือเล็กเรือใหญ่หาปลาพวกกุ้งพวกเนี้ย หนูอยากรู้มากวิธีการหาปลาของคนไทยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อยากเห็นจริงๆ นะคะ แล้วก็มีโอกาสอยากไปเห็นจริงๆ FC ก็แนะนำด้วยนะคะว่าเป็นยังไง เผื่อแบบทุกคนที่แบบว่าอยู่ภาคใต้หรือว่าอะไรกำลังหาปลาอยู่ก็ถ่ายส่งมาให้ดูหน่อยนะคะ จริงๆ คือเวลาที่เข้าไปดูใน YouTube อะไรมันก็ไม่เหมือนแบบว่า อุ๊ย ถ่ายส่งมาให้ดูจริงๆ หรือว่าไปเห็นจริงๆ ใช่ไหมคะ ถูกต้อง โอเค ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ตินขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และคลิปนี้ถ้าหากว่าพูดเร็วหรือผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย